รางวัลก่อนเกษียณจากตำรวจเปลี่ยนเป็นเศรษฐีชั่วพริบตา รับเละ สามสิบ ล้านบาท พบคนดวงเฮงหนึ่งคนจากผลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันจันทร์ที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โชคถึงมือตำรวจสภ.เมืองพิจิตรรับไปเต็มๆ สามสิบ ล้านบาท วันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลประกาศรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล โดยรางวัลเลขท้ายสองตัวคือ สองสาม รางวัลเลขหน้าสามตัว สี่สองหนึ่ง หกหกหก รางวัลเลขท้ายสามตัวได้แก่ หนึ่งหกศูนย์ สามห้าห้า และรางวัลที่หนึ่ง คือ ศูนย์สี่หกเจ็ดห้าศูนย์ ซึ่งล่าสุดพบผู้โชคดีรางวัลใหญ่แล้ว นั่นก็คือตำรวจสภ.เมืองพิจิตร โชคดีถูกรางวัลที่หนึ่งจำนวนห้าใบ ใบละหกล้านบาท รวมเป็น สามสิบ ล้านบาท ทราบชื่อคือร้อยตำรวจเอกวินัยหาสว่าง อายุ ห้าสิบเก้า ปี ซึ่งร้อยตำรวจเอกวินัยได้เปิดใจกับสำนักข่าวแห่งหนึ่งว่า
ก็หลังจากที่โควิดระบาดระลอกล่าสุดเนี่ยทำให้เงินเดือนของผมอ่ะไม่เพียงพอที่จะส่งรถตู้หมายเลขทะเบียนฮอนกฮูกยอยักษ์ห้าเจ็ดห้าศูนย์นะนะก็ต้องจ่ายอยู่เดือนละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทแล้วก็ไม่ได้ส่งเข้ามาแล้วสามงวด ก็เลยเข้าไปที่วัดอารามหลวงเนี่ยเพื่อซื้อลอตเตอรี่ แล้วก็เลือกซื้อทะเบียนรถตู้เนี่ยแหละเพราะว่าตามมาแล้วสี่งวดก็ซื้อกับแม่ค้าเนี่ยชื่อยายเตือนได้มาห้าใบก็ห้าร้อยบาทแหละ หลังจากนั้นเนี่ยก็เข้าไปกราบไหว้หลวงพ่อเพชรที่วัดอารามหลวง และอธิษฐานไปว่าถ้าถูกหวยห้าใบเนี่ยสามสิบล้านบาทจะเอาเงินเนี่ยมาถวายหลวงพ่อเพชรหนึ่งล้านบาทนะ ก็เพื่อซ่อมแซมปรับปรุงอุโบสถที่กำลังซ่อมอยู่ขณะนี้ ผมและครอบครัวเนี่ยดีใจมากเลยที่ถูกหวยลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทนี้เป็นเพราะบารมีของหลวงพ่อเพชรที่ช่วยเอาไว้ ก็ผมเนี่ยมีเวลาอีกสี่เดือนก็จะเกษียณแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็มีลูกอยู่สองคนอีกทั้งผมเนี่ยยังเป็นหนี้เป็นสินทั้งบ้านทั้งรถ ก็ว่าจะนำเงินเนี่ยไปใช้หนี้แล้วก็ส่งลูกเรียนให้จบ ส่วนเงินที่เหลือเนี่ยก็จะเก็บไว้กินตอนเกษียณอายุแหละ จะได้ไม่ลำบากแล้วนะ
ยังไงทาง jarm ดอท คอม ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ